รวบตึงความแซ่บมาช่าวัย ห้าสิบสาม กะรัตการันตีกาลเวลาทำไรแม่ไม่ได้ แฮช แท็กพี่อยู่มาทุกยุคเกิดมาเพื่อคู่กับนักร้อง นักแสดงสาวตัวมัมตัวแม่มาช่าวัฒนพานิชจริงๆ แม้ปัจจุบันจะล่วงเลยสู่วัย ห้าสิบสาม ปีแล้ว แต่ยังคงมีผลงานมีชื่อเสียงโลดแล่นอยู่ในวงการได้สบายๆแถมยังเป็นที่พูดถึงตลอด อย่างล่าสุดเจ้าตัวก็ได้มาโพสต์ภาพอวดความสวยความแซ่บพร้อมแคปชั่นว่า ไว้จะทำรูปต่อทำเองเยอะมากก็ตาลายรอไปก่อนละกันนะอย่าโหดร้ายนักเลยมาชัยริฟ เห็นแซบๆแบบนี้โสดมากบอกเลยเพราะเจ้าตัวถึงกับออกปากเองว่าเดินเข้ามาถามเองดิรู้ได้ไงว่าจะไม่ชอบลองคุยก่อนมะ โสดอยู่นะรอผู้กล้าเท่านั้นรอมานานละยังไม่เจอคนนั่นเลยต้องรอไปอีกนะเนี่ยใครจะเข้ามาได้